สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาว Socialcam นะคะวันนี้พี่โยก็จะมาทำคลิปรีวิวการแต่งหน้าแบบกะรัตนะคะในเรื่องสามีตีตาเพราะว่าวันนี้เราจะมาเขาเรียกว่าไงนะมันเป็นวันสุดท้ายของการที่มีละครเรื่อง สามีตีตาแล้วใช่ไหมมันเป็นตอนจบแล้วใช่ไหมคะวันนี้ก็เพราะฉะนั้นวันนี้พี่โยก็จะมาทำคลิปสรุปให้ว่า กะรัตลุคที่แซ่บที่สุดแล้วก็เป็นลุคที่แบบว่าทุกคนยังประทับใจอยู่ก็คือลุคปากแดงนั่นเองนะคะพี่โยจะมาทำให้ดูนะคะเพราะทุกคนทำมาเรียบร้อยหมดแล้วแต่พี่จะทำแต่ใส่น้ำผึ้งไปนะคะเรามาดูกันเลยนะคะว่าทำยังไงบ้างนะคะก่อนอื่นพี่โยจะต้องใช้ base kit ก่อนนะคะเพื่อให้หน้าไม่มันแล้วก็ให้หน้าอยู่คงทนนะคะลุคนี้สามารถใช้ไปแต่งหน้าไปหาผู้ชายได้นะคุณน้องแล้วก็ไปเที่ยวเธคได้อะไรได้นะคะ base kit ตัวนี้นะคะพี่โยใช้เบอร์1นะคะ500กว่าบาท500หรือ600วะ600กว่าบาทนะคะ ก็ลงเนาะ โอเคค่ะวันนี้นะคะพี่โยใช้รองพื้นของ Dior นะคะที่เป็นขวด setter อย่างนี้นะคะบีบลงไปนะคะและพี่โยก็เหลือ base kit ไว้ที่มือนิดนึงเพื่อจะมาผสมกับรองพื้นเพื่อให้มันอยู่ติดทนอีกนิดนึงนะคะ ใช้นิดเดียวพอเพราะเราต้องการหน้าบางๆนะเพราะว่าช่วงนี้หน้าเราก็โอเคอยู่ไม่ต้องลงให้มันแบบว่าหนามากนะคะ วันนี้ขอใช้พู่กันลงแล้วกันนะ130นะคะของแม็ก หัวมันจะเล็กๆนะคะแล้วมันจะเป็นการ control ได้แบบง่ายหน่อยอะไรเงี้ย นะคะ โอเคค่ะเราลงรองพื้นเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะแล้วก็มาใช้แป้งโลล่านะคะที่มันเป็นเหมือนเป็น shimmer แล้วก็เกล็ดเยอะๆนิดนึงนะคะมาลงให้ทั่วใบหน้าเลยนะคะก็ให้เพิ่มความเงาๆของหน้าเนาะก็ให้มันมันๆหน่อยเพราะว่าอยากให้มันแบบดูเป็นหน้าแบบเห็นปะคะมันจะวิงวิงเนาะเป็นเงาๆอย่างเงี้ย นะคะเพื่อนๆนั่งดูอีกแล้วช่วงนี้เพื่อนๆเขากลับมาจากต่างประเทศกันไงเขาก็มาหาพี่ไงพี่โอปออะไรอย่างเงี้ยนะคะ เนี่ยค่ะเนี่ยมันจะเป็นวิงวิงอย่างเงี้ยของโลล่านะคะ เลิศมากคุณน้อง เห็นไหมจะเป็นเงาๆเนาะ โอเคค่ะเราได้หน้าเงาๆเลยนะคะอาจจะไม่เห็นชัดนะแต่จริงๆแล้วมันเงาแล้วก็วาวมากแล้วมันก็เป็นมันๆนะคะพี่โยว่าแป้งมันเลิศมากจริงนะคะอีโลล่าตัวนี้นะคะแล้วก็อายไลเนอร์เลยนะ อายไลเนอร์ต้องยกเฉี่ยวขึ้นมาเลยนะคะเฉี่ยวเมนขึ้นมาเลยนะคะคุณน้องเพราะว่า เราต้องการความเปรี้ยวเยี่ยวแตกนะคะ เพราะว่ากะรัตในฉากนั้นแบบว่าแรงฤทธิ์มากนะคะวันนี้เป็นบทสรุปของกะรัตเลย เพราะว่าวันนี้กะรัตจะจบแล้วเนาะคิดถึงนางเพราะว่านางเลิศจริงๆอ่ะทุกคลิปเลยนางชอบใช้เงินซื้อผู้ชาย นะคะโอเคก็จะเป็นอายไลเนอร์ยกๆอย่างนี้นะคุณน้อง เนี่ยถ้ามันสมมติถ้ามันเลอะอย่างนี้ปุ๊บนะคะเราใช้ไอ้ Lucent Magic อันของ L'Oreal อย่างนี้นะคะ Lucent เงี้ยมาเช็ดได้นะคะ ก็คือมาตกแต่งให้มันเรียบเนียนขึ้นนะเนาะ ปลายมันไม่คมก็ให้มันแบบ เหมือนอย่างเงี้ย นะคะ โอเคเดี๋ยวพี่เราทำสองข้างก่อน <laughs> โอเคนะคะ ตอนนี้นะคะ เพื่อนนั่งดูอยู่แต่ก็ไม่เป็นไรค่ะเชิด เราใช้ที่ทาตาของ MAC นะคะ สีดำที่มันมี shimmer แบบนี้นะคะ เห็นไหมคะ มันจะมีวิงวิงนะคะ สีเดียวพอ แล้วก็เรามาทำเป็น smoky eye เบาๆนะคะ ก็คือว่า นี่ค่ะ ก็คือใช้สีดำแล้วก็ใช้พู่กันที่มันหัวเล็กๆนี้นะคะ แล้วมา
นักเรียนนาย
แตะนิดเดียวพอนะคะ ไม่ต้องให้ฟุ้งเยอะมากนะคะ เพราะว่าเราอยากให้มันดูแบบว่า
จะเป็นกำลัง
ไม่ต้องไอ้นี่มากเห็นไหมคะ ก็
ประเทศชาติ พร้อมทั้งตระหนักถึงภาระหน้าที่ในการทำงานเพื่อ
เนาะ ให้มันเป็นอย่างนี้ไปก่อนนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราก็จะใช้แปรง
ประเทศชาติ
แป๊บนึงนะ ใช้แปรงแม็ก <laughs> แป๊บนึงนะคะ ค่ะ คือเราใช้สีดำนะคะ ลงไปเลย
10 นาที
นะคะ ที่ตรง
เจ้าลูกเธอเจ้า
รอยพับตาอย่างเงี้ยนะคะ ให้มันกลมๆอย่างเงี้ยแล้วก็ใช้แปรง แม็กที่เป็น
การดำเนินงาน
หัวฟูๆอย่างเงี้ยนะคะ มา blend ให้มัน
พร
ฟุ้งขึ้นนิดเดียวนะคะ แต่ไม่ต้องให้มันฟุ้งสูงมากนะตัวเอง
จังหวัดนครปฐมซึ่งก่อตั้งขึ้นเมื่อปี 2541
เราดูข่าวไปด้วยนะคะ แล้วก็แต่งหน้าไปด้วย เพราะเรารอดูกะรัตอยู่นะคะ วันสุดท้ายจริงๆนะคะ
และให้บริการวิชาการด้านการรักษาพยาบาลสัตว์ป่วยทั้งแบบปฐมภูมิ
นี่เลย เห็นไหม
และตติย
โอเค เห็นไหมคะ มันก็จะดูฟุ้งๆนะคะ แล้วเราก็มาติดขนตาปลอมเลยนะคะ วันนี้ก็ขนตาปลอมเหมือนเดิมค่ะ BSC นะ เป็นเบอร์ที่ยาวแบบนี้เลยนะคะ
การเรียนรู้และการศึกษาต่อสัตว์โดยมีหน่วยงาน
แป๊บนึงนะ นี่นะคะ ก็คือ
ด้านต่างๆอาทิ
เห็นไหมเอ่ย
หน่วยศัลยกรรมและศิลปศาสตร์
นี่ค่ะ พี่โยทากาวไว้ก่อนแล้วนะ ก็เหมือนเดิมก็คือ
หน่วย
เวลาเราติดขนตาปลอมเนี่ย เราก็ต้องทากาวไว้รอก่อน เพราะว่ามันจะได้แบบว่า
ในคลินิกสัตว์เลี้ยงชนิดพิเศษคลินิกสัตว์น้ำและคลินิกม้า
ติดๆนะคะ ติดให้ชิดโคนขนตาที่สุดนะ แล้วก็
ตรวจรักษาสัตว์เลี้ยงประชาชนนำไปตรวจรักษา
ค่อยเอามือดัน เห็นไหม
ทอดพระเนตรห้องปฏิบัติการวิจัยขั้นสูงของคณะสัตวแพทย์
โอเค เดี๋ยวเราทำอีกครั้งหนึ่งนะคะ
สำหรับคณะสตรีจากกรม
โอเคค่ะ เราได้ทาตาอีกครั้งหนึ่งแล้วนะ แบบนี้เลยนะคะ ไม่ต้องฟุ้งขึ้นสูงนะคะ แปะขนตาเลย
มนุษย์
อุ้ย 5 นาทีแล้ว
เปิด ประชาชนมาตั้งแต่เดือนสิงหาคม 2542 ปัจจุบันมีสมาชิก 843
กลัวแล้ว เห็นไหมคะ มันก็จะแบบว่า
ดำเนินการ
ฟุ้งๆเนอะเป็น smoky eye แบบว่าไม่สูงมากเนาะ
และเป็นแหล่งเรียน
ปกติมันจะสูงๆแบบว่าฟุ้งๆเยอะๆนะ
และ
ตอนนี้กำลังปลื้มดินสอเขียนคิ้วนี่มากเลยค่ะ Beauty Cottage นะ เป็นสีแบบ
เพื่อให้
น้ำตาลแดงๆนะคะ
ชุมชนได้มีพื้นที่สำหรับทำกิจกรรมร่วมกันซึ่งก่อให้เกิดความคุ้มค่าและประโยชน์ต่อประชาชนอาทิ
คิ้วต้องสั้นๆกุดๆเนาะ
บ้าน
สไตล์แบบว่าพลอยเชอร์แมว
หัตถกรรมท้องถิ่นกิจกรรมถักอวนทอรักกิจกรรมแพรพันบ้านตะกรบกิจกรรมอบกายอุ่นใจ นอกจากนี้ยังมีกิจกรรมวัฒนธรรมและภูมิปัญญาประกอบด้วยกิจกรรมการทำขวัญนาคผ่านจังหวัด
แล้วก็ใช้แปรงอย่างนี้นะคะหัวอย่างนี้เนาะ
กิจกรรม บ้านอาหารพื้นเมืองโดยได้รับความร่วมมือจากทุกภาคส่วนเข้ามามีส่วนร่วมในการดำเนินงานและสนับสนุนการจัดกิจกรรมแบบบูรณา
ปัด นะคะ แป๊บนึง โอเคค่ะ เราก็ได้ดวงตาแล้วก็คิ้วเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะเป็นอย่างนี้เลยนะคะ อาย
การความ
อะไรวะ
แก่ราษฎร
ไอคอนแทคเลนส์ของ Dream Color นะคะ ที่เป็นดอกไม้อย่างนี้นะ เหมือนหญิงแย้นะ แอบดูเขารีวิว
ปราณบุรี
นะคะ ก็เอาสีขาวของแม็กนะคะ มาเขียน เพราะว่าเราจะไม่
ไทยองคมนตรี
ใส่ขนตาล่างแล้วเราก็จะไม่เขียนขอบตาลงมาเยอะๆนะคะ เดี๋ยวเราให้มันดูแบบว่า
พระเจ้า
เน้นแบบให้ตาดู
สมเด็จพระนางเจ้า
ข้างบนแบบว่าโตๆอ่ะ
ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานความช่วยเหลือแก่ครอบครัวนางสาวตลอด
นะคะ อู้ตายละเข้าคอนแทคเลนส์ โอเคบาฮาม่ามาม่าเหมือนเดิมนะคะไล่จมูก
ทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายฎีกาขอพระราชทานความช่วยเหลือ เป็นทุนการศึกษา ทุนประกอบอาชีพ และสิ่งของพระราชทาน
นี่เห็นไหมพี่โยจะตัดเข้ามาอย่างนี้เนาะ
พร้อมกันนี้องคมนตรีและผู้แทนหน่วยงานต่างๆได้มอบถุงพระราชทานจำนวน
ให้มันดูนี่นะคะ
500 ชุด แก่รา
โอเคค่ะพี่โยปัดคิ้วสักหน่อยนะสีทองนะคะของเคสนะเพราะว่าแบบว่าผมพี่ทองมากตอนนี้นะคะเพราะว่าสีที่ทำมามันอาจจะหลุดไปบ้างแล้วนะคะเพราะว่าพี่โยเป็นคนสระผมบ่อยมากนะคะ นะโอเคอุ้ยงามอ่ะคอนแทคเลนส์งามหรือว่าแต่งหน้างามวะโอเคค่ะก็ใช้ Lucent Magic เหมือนเดิมนะคะมาเก็บรายละเอียดตรงช่วงที่มันดูแบบว่าไม่ขาวแล้วก็ไม่สะอาดนะคะแล้วก็สร้างจุดเด่นให้กับมุมที่เราอยากให้มันเด่นด้วยนะคะก็คือใต้คิ้วเนาะแล้วก็แบบว่า ต่างๆนะคะแต่อันนี้อาจจะไม่ชัดมากเพราะมันจะหมด <laughs> โอเคค่ะ ต่อไปนะคะก็คือจะเป็นการปัดแก้มนะคะเราไล่จมูกไปเรียบร้อยแล้วปัดแก้มพี่โยใช้ของ MAC นะคะสี Shake and Cheerful อะไรเนี่ยของ Mineral Skin Finish นะคะที่เป็นสีแบบนี้นะคะ ปัดเลย จะเป็น shimmer นิดนึงเนาะ อุ้ย7 นาทีแล้วว่าตัวเอง เห็นไหมคะหน้าก็จะดูแบบว่าเนาะ อุ้ย <laughs> นะคะก็เงาเงาหมดเลยทั้งหน้าเนาะแล้วเราก็ใช้ Soft and Gentle นะคะโดยการที่ว่าอย่างนี้นะคะใช้มือเลยเพราะว่า แต่กับหน้าตัวเองก็ใช้มือได้เลยนะคะก็สร้างเงาแล้วสร้างความเด่นให้กับบนหน้าเรานิดนึงเนาะ โอเคค่ะเดี๋ยวเจอกันนะ โอเคค่ะเราก็ได้การแต่งหน้าลุคเปรี้ยวๆอย่างนี้แล้วนะคะเราก็จะมาทาปากกันนะคะวันนี้ก็คือเหมือนเดิมค่ะก็คือ Ruby Woo นะคะเป็นสีแดงออกเป็นกำมะหยี่ดำๆนะคะของ MAC นะคะ
แต่ทั้งที่ง่วงแล้วก็หลับเป็นบางจังหวะ
ไหม
แต่ท่านผู้ว่านั้นปรบมือไม่กี่จังหวะเลยครับ เพราะเสียงแขกปรบมือผู้ว่าปรบตาม
<laughs> ลิปสติกมันจะฝืดๆหน่อยนะตัวเองอุ้ย8 นาทีอีกแล้ว กลัวแล้ว
ผู้ว่าพาเยี่ยมตลาด
โอเคค่ะก็จะหน้าอย่างนี้เลยนะคะก็
เศรษฐกิจท่ายาง
ร้อนแรงร้อนแรงแบบนี้นะคะแล้วก็เปรี้ยวๆแบบนี้เลยนะคะก็ลุคนี้ก็ใครที่อยากถ้าแต่งก็เอาไปแต่งตามพี่ได้เนาะแล้วก็ทำคลิปมาให้ดูบ้างแล้วกันเนาะสำหรับการแต่งหน้าแบบว่าสนุกสนุกอย่างนี้นะคะไม่ว่าจะเป็นลุคอะไรที่พี่โยเคยทำเนี่ยสามารถแต่งมาให้พี่โยดูได้นะคะว่าทำออกมาแล้วเป็นยังไงกันบ้างแล้วก็สนุกสนานยังไงนะคะก็ขอบคุณทุกคนสำหรับการติดตามเนาะเดี๋ยวก่อนนะแป๊บนึง นะคะแล้วก็ขอให้ทุกคนมีความสุขกับการดูคลิปของพี่นะคะคลิปพี่ก็จะเป็นสไตล์อย่างนี้เลยนะคะตลอดตลอดเลยนะคะน้องๆคนไหนชอบก็กดไลค์ใช่ก็กดไลค์นะคะไม่ใช่ก็กดไลค์นะคะโอเคค่ะวันนี้พี่โยไปก่อนนะคะก็ ฝากการแต่งหน้าสไตล์แบบนี้ไว้ให้ดูด้วยแล้วกันเนาะวันนี้พี่โยไปแล้วค่ะบ๊ายบายค่ะ
ดูแล้วก็แปลกๆดีครับ